สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้พี่หลีก็จะมาสอนเขียน perspective นะคะ จากก่อนหน้านี้ที่เราเขียน perspective ที่เป็นรถไปแล้วนะคะ มีทั้งรถ perspective หนึ่งจุด แล้วก็สองจุดนะคะ วันนี้เราก็จะเริ่มมาเขียนเป็น perspective เป็นบรรยากาศ รวมๆทั่วๆไปนะ วันนี้พี่จะสอนเป็นเขียน perspective ของตลาดหรือเป็นสวน มีร้านขายของนะคะ คราวนี้เราก็จะได้เริ่ม ในส่วนของการเขียน perspective แบบจริงจังแล้วนะคะ เพราะว่าเราสามารถวาดคนวาดรถแล้วก็วาดต้นไม้ได้แล้ว พอเข้าใจเรื่องของมุมมองของ perspective ทั้งสามมุมแล้วนะคะอ่ะวันนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มกันว่าเราจะวาดกันยังไงค่ะ อันนี้เดี๋ยวพี่ก็จะเริ่มจากการร่างก่อนนะคะ ก่อนหน้านี้พี่ได้อธิบายไปแล้วในเรื่องของการร่าง การวางมุมมอง การจัดระยะของ perspective นะคะ เราจะเอาตรงนั้นมาปรับใช้กับงานวันนี้ที่เราจะทำกันอ่ะมาดูเลยว่าเราจะเริ่มกันยังไง จากในกรอบคือทุกครั้งที่เราเราจะเขียนภาพ perspective อะไรก็แล้วแต่จะต้องทำการร่างก่อน เวลาร่างอย่าร่างบนกระดาษจริง ให้ร่างหากระดาษวาดกรอบให้มันเล็กลงหน่อยนึงแล้วเราร่างก่อนเพื่อที่เราจะได้ กะระยะการวางภาพนะคะ ว่าจุดเด่นจะอยู่ตรงตำแหน่งไหน ระยะหน้าเรามันบังมากเกินไปหรือเปล่า เราจะซ้อนระยะกันยังไงให้มันดูโอเค ก็ต้องผ่านการร่างก่อนถึงจะเอาไปเขียนจริง ดังนั้นตอนเขียนจริงมันจะเป็นการที่เราเอาภาพที่เราร่างเนี่ยมาขยายและใส่รายละเอียดเท่านั้นเอง กระดาษเราก็จะไม่ค่อยช้ำด้วยเพราะว่าเราจะไม่ได้ลบบ่อยนะคะ เพราะว่าเรามาลบในส่วนที่เราร่างในกระดาษร่างแล้วอ่ะมาดูเลยว่าทำยังไงนะคะ อันดับแรกถ้าพี่เริ่มทำเนี่ยพี่มีกรอบพี่ร่างกรอบมาแล้ว พี่ก็จะเริ่มจากการแบ่งส่วนก่อน หาตำแหน่งจุดเด่นนะคะ ร่างเลย เวลาเราร่างก็ freehand อย่างนี้เลยค่ะ โอเคประมาณนี้ พี่ก็จะรู้ว่า ในโลกพี่มี ตำแหน่งจุดเด่นสี่จุดแบบนี้นะคะ พี่จะเขียนเส้นระดับสายตานี้พี่จะเป็น perspective มุม normal นะคะ normal view ร่างก่อน นี่เส้น เอช แอล horizontal line นะคะ หรือเส้นระดับสายตา โอเค ได้แล้วคราวนี้ พี่ก็จะกะระยะของระยะหน้าก่อน อ๋อ ระยะหน้าแล้วก็ระยะกลางนะคะ ระยะหน้าจะเขียนก่อนก็ได้ ของพี่พี่ก็จะกะระยะหน้า พี่เอาไว้ฝั่งซ้าย ล่างก่อนนะคะ คร่าวๆประมาณนี้ โอเค ต่อมาก็กะคนระยะกลางเพราะว่าเราจะหาตำแหน่งจุดเด่นก่อนนะคะ ในระยะกลางที่ใส่คนนะคะ คนอยู่ที่ตำแหน่งประมาณนี้ คนเอาไว้เทียบ เขียนตัวอาคาร ตัวไม่เล็กไปไม่ใหญ่ไป กลางๆ โอเค ประมาณนี้ เขียนเป็นตีบหนึ่งจุดนะคะ เอาคนคนนี้เทียบนะคะ พี่ก็จะร่างเส้นลงมาก่อนหนึ่งเส้น อาคารเราวัดขึ้นไปค่ะ ประมาณสองเท่า ลองร่างก่อน พี่ก็จะให้ตรงนี้เป็นร้านขายของเด่นๆหนึ่งร้าน เดี๋ยวลองวางดูก่อนนะ ไม่งั้นถ้าสมมติพี่อยากให้ตรงนี้เด่น พี่จะต้องเอาย้ายคนมาไว้ฝั่งนี้แทน นี่คือจุด รวมสายตาตาคนอยู่ที่ระดับประมาณนี้ ร่างก่อน เนี่ยถ้าถ้าเมื่อกี้พี่มองแล้ว สมมติพี่วางคนตรงนี้แล้วเราจะเอาตรงนี้เด่นอ่ะ มันจะหนักมาทางด้านซ้ายด้านขวามันจะโล่งนะคะ พี่ก็เลยลองขยับคนมาด้านขวาแทน ลบฝั่งนี้ออก อันนี้มันปรับเปลี่ยนกันได้ เดี๋ยวเรามาดูภาพรวมอีกทีนึง อ่ะ ร้านนี้พี่จะเป็นร้านขายของกิน อืม ตีหนึ่งจุดก่อนนะ เอาง่ายๆ นี่สองเท่าตัวคน ขีดมาสักประมาณนี้ อืม ร้านน่าจะประมาณนี้ มีตรงนี้หนึ่งร้าน เสร็จแล้ว ตรงนี้ก็จะเป็นทางเดินเข้าไปนะ ตรงนี้พี่ก็จะมีร้านตรงนี้หนึ่งร้าน แต่ว่าร้านตรงนี้พี่จะเขียนเป็นลักษณะของ ร้าน ด้านข้างร้านนี้ก่อนนะ อาจจะสูงขึ้นไปนิดนึง ทำเป็นเหมือนแบบหน้าจั่ว ร้านน่ารักน่ารักสักร้านหนึ่ง ประมาณนี้ อ่า ประมาณนี้ค่ะ ประมาณนี้ มีร้านข้างหลังนี้เนี่ยเราใช้ใช้เส้นอิงเดียวกันนะ เวลาเราเขียนตีมหนึ่งจุดก็เป็นเส้นแนวนอนขนานกันหมด คร่าวๆประมาณนี้ ฝั่งนี้ขออีกร้านหนึ่งแล้วกัน ก่อนที่เราจะวาด จริงๆอ่ะร้านตรงเนี้ยค่ะ ทำไมพี่ถึงไม่วาดคน เพราะว่าพี่ใช้เส้นเดียวกันกับร้านข้างหน้า อิงกันมาได้นะ จากเส้นนี้จริงๆมันสูงอยู่อยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้ ตรงนี้นะคะ ฝั่งนี้พี่ก็จะขึ้นคนอีกหนึ่งอัน เทียบวาดร้านฝั่งนี้ สักอีกร้านหนึ่ง มีเส้นแนวนอน ตั้งขึ้นมา สองเท่าตัวคนกะเอาประมาณนี้ ยิงตีบขึ้นมาก่อน ร้านฝั่งนี้เอาเท่านี้อ่ะ แค่นี้พอ ยังไม่ได้แบ่งห้องนะ เอาแค่แบบว่ามีกันศาสตร์ข้างหน้าหน่อยนึง ไม่เห็นภาพรวมๆก่อน น่าจะประมาณนี้ ใหญ่ไปไหม อ่ะโอเค คราวนี้ร้านขายของตรงนี้มันจะโล่ง ตีบเนี้ยมุมมองมันจะแบบว่ามุมพุ่งเข้าไปพี่จะหยุดตีบ การพุ่งเข้าไปด้วย การเขียนที่นั่งลากเส้นนอนๆมาก่อน ลากคนหนึ่งคน อืมเขียนที่นั่งตรงนี้หนึ่งอันก่อน ก้อนสักประมาณนี้ เขียนเป็นสี่เหลี่ยมนะคะแล้วก็ลากมา อืมเขียนเส้นนอนมาก่อน สักประมาณนี้ก่อนตรงนี้เป็นทางเดินเข้ามา เขียนตีออกมา กว้างๆสักประมาณนี้ อืมทำเป็นที่นั่ง อ่า แล้วตำแหน่งนี้พี่ก็จะ วาดลงไปเป็นตำแหน่งต้นไม้นะคะ ตั้งก่อน คร่าวๆประมาณนี้ตรงนี้เป็นต้นไม้ ให้เป็นอารมณ์แบบว่าจริงๆแล้วหลักๆอ่ะเน้นอยู่ที่โซนตรงนี้ ตรงนี้คือจุดเด่น ในภาพก็คือโซนร้านค้ามีที่นั่งกินตรงนี้เป็นที่นั่งกิน ตรงนี้ อย่าลืม ด้านหลังตรงนี้นะคะเราจะใส่เป็นอาคารอีกหนึ่งอาคารเอาไว้ปิดจุดนะคะก็เป็นพี่ทุกครั้งพี่จะวาดคนหนึ่งคนก่อน เพื่อเป็นตัวกะไว้ว่าไกลแค่ไหน เทียบขึ้นไปสองเท่าค่ะ เป็นอาคารประมาณนี้อาจจะเป็นตึก ยื่นออกมามีหลังคาประมาณแค่นี้ก่อน ที่เหลือพี่ก็จะมาลองวางคนลงไปดูค่ะว่าจะวาดคนในตำแหน่งไหนได้บ้างสมมุตินี่คือร้านขายอ่าสมมติพี่ให้ขายเบอร์เกอร์แล้วกัน แล้วก็ร้านนี้ดังมากมีคนต่อแถว กันเต็มเลย เพิ่มมาระยะหน้านี้นิดนึง มีผู้ใหญ่มากับเด็ก มีคนยืนต่อแถว มาอีกทีนึง ที่นั่งตรงนี้อุตส่าห์วาดมาแล้ววาดคนนั่ง กะไม่ถูกวาดคนหนึ่งคนก่อน ยืนคนนี้ยืนอยู่บนเส้นนี้ เทียบเอว คนนั่งอยู่ประมาณเอว อ่า นั่งกินเหมือนนั่งกินเบอร์เกอร์กันอยู่ตรงนี้ ตรงนี้ครับมีคนยืนบ้าง คนคนนี้ยืนอุ้มลูกอยู่ แล้วก็ตรงนี้พี่ให้มันมีรถเข็นเด็กอันนึง อารมณ์แบบว่ามาเป็นครอบครัวนะอ่ะสมมติตรงนี้มีแม่นั่งกินพ่ออุ้มลูกให้อยู่ คร่าวๆน่าจะประมาณนี้ พอพี่เห็นว่าวางนี้ปุ๊บรู้สึกว่าตรงนี้มันโล่ง อ่าตรงนี้มันโล่งใช่ไหมพี่ก็จะมีฟอร์กราวตรงนี้อันหนึ่ง สักอย่างหนึ่งเป็นมือพี่ สมมุติว่า พี่ก็สั่งเบอร์เกอร์มาแล้ว เหมือนกัน แต่กำลังจะไปหาที่นั่งกิน มีน้ำอยู่แก้วหนึ่ง ภาพจะเป็นประมาณนี้นะคะ กับการร่าง ก็วิธีการมอง พี่มองแบบนี้ค่ะ เริ่มจากของพี่เป็นคนที่ถือ ถาดเบอร์เกอร์ อ่ะ เห็นมือนิดนึง อันนี้อาจจะเป็นเพื่อนพี่ โอเค มาด้วยกัน มุมมอง มุมมองมองแบบนี้ การมองของพี่จากภาพนี้ ก็จะมอง นี่ สองคนนี้ใช่ไหม มองมาทางนี้ก่อน แล้วก็มองไปทางนี้ อ่า แล้วภาพเราจะดึงไปที่ร้านตรงนี้ การที่เราภาพดึงให้ไปที่ร้านตรงนี้ก็พยายามวาดคนๆ ใส่ไประยะไกลๆ อืม แล้วก็ค่อยดึงไปข้างหลังนี้ ข้างหลังนี้เราอาจจะเติมให้มันมีต้นไม้อีกก็ได้ เป็นระยะข้างหลังไกลๆ อาจจะมี อ่า เป็นลาน เป็นที่นั่ง เป็นม้าหินอะไรก็ได้ อันนี้เดี๋ยวเติมทีหลังได้นะ ตรงนี้ขอมีต้นไม้อีกต้นหนึ่ง ไกลนิดนึง อืม ประมาณนี้ โอเค การมองภาพเป็นลักษณะประมาณนี้ มีจุดหยุดมองไปที่ร้าน มองไปที่นั่ง มองไปที่ร้าน แล้วมองไปร้านข้างหลัง ประมาณนี้ โอเค ก็เสร็จแล้วสำหรับการร่างภาพนะ แล้วเดี๋ยวเราไปลงจริงกันในกระดาษจริงเลยว่าพอขยายแล้วเราต้องเติมอะไรเพิ่มอีกค่ะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ